ได้เลย ด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอฉบับเต็มและยาวสำหรับรีวิว 2026 Mitsubishi Delica MPV พร้อมบทนำของช่อง Caviral HQ แปลเป็นภาษาไทยตามที่คุณต้องการ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Caviral HQ ศูนย์รวมของคนรักรถตัวจริง ไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ต รถครอบครัว รถออฟโรด หรือรถพลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุด เรานำเสนอรีวิวแบบจัดเต็มเพื่อให้คุณรู้ลึกรู้จริงก่อนตัดสินใจซื้อ ถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถ MPV สายลุยในตำนานที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นที่ล้ำยุคยิ่งขึ้น นี่คือ Mitsubishi Delica ปี 2026 Delica ไม่เคยเป็นรถ MPV ธรรมดา มันคือรถครอบครัวที่มี DNA ของรถออฟโรดอย่างเต็มเปี่ยม และในปี 2026 Mitsubishi ก็ยกระดับมันขึ้นไปอีกขั้นให้ทั้งความบึกบึนความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยในคันเดียว ดีไซน์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์เดิมไว้ แต่เพิ่มความดุดันและสมัยใหม่มากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบ Dynamic Shield อันเป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi พร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวแบบแนวนอนและไฟตัดหมอกทรงตั้งที่เสริมลุคให้ดุดันขึ้น กันชนหน้าออกแบบมาอย่างแข็งแรง เสริมความพร้อมลุยทุกเส้นทาง มองจากด้านข้างตัวรถยังคงทรงเหลี่ยมสูง ให้ความรู้สึกเหมือน SUV มากกว่าจะเป็น MPV เส้นสายบนตัวถังชัดเจนบึกบึนพร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว และยางแบบ All Terrain สำหรับรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายเลดแบบเรียบหรูพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าในรุ่นท็อป ใต้ฝากระโปรงมิตซูบิชิจัดมาให้ 2 ขุมพลังได้แก่เครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตร MIVEC พร้อมระบบ Mild Hybrid 48V ที่ช่วยเพิ่มแรงบิดและประหยัดน้ำมัน และเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรเทอร์โบที่ให้แรงบิดสูงเหมาะสำหรับคนที่ต้องบรรทุกหนักหรือวิ่งทางไกล ทั้งสองรุ่นจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด และระบบขับเคลื่อน Super All Wheel Control SAWC สำหรับรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ ภายในห้องโดยสารเปลี่ยนใหม่หมดจดพร้อมดีไซน์ที่หรูหราและไฮเทคยิ่งขึ้น แดชบอร์ดติดตั้งหน้าจอสัมผัส 12.3 นิ้วแบบลอยรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบสั่งการด้วยเสียง และเชื่อมต่อกับแอป Mitsubishi Connect แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลเต็มระบบสามารถปรับแต่งข้อมูลที่แสดงได้ตามต้องการ เบาะนั่งรองรับผู้โดยสารได้ 7-8 คนมีการออกแบบใหม่ให้นั่งสบายขึ้น พื้นที่วางขากว้างเบาะแถว 2 สามารถเลื่อนหน้าหลังหรือหมุนได้ในบางรุ่น ส่วนเบาะแถว 3 พับเก็บเรียบกับพื้นได้ทำให้ได้พื้นที่บรรทุกสัมภาระขนาดใหญ่เมื่อไม่ใช้งาน จุดเด่นอีกอย่างคือการเก็บเสียงที่เงียบกว่าเดิม ด้วยกระจก 2 ชั้นและวัสดุซับเสียงรอบห้องโดยสาร เพิ่มความเงียบแม้ขับทางไกลพร้อมไฟ ambient light เพิ่มความหรูหรา ในด้านความปลอดภัย Delica ปี 2026 อัดแน่นด้วยระบบ MI Pilot Assist ที่ล้ำสมัยทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ กล้องรอบคัน 360 องศา ระบบตรวจจับคนเดินถนน และระบบเตือนผู้ขับขี่เมื่อมีอาการเหนื่อยล้า และแม้จะเป็นรถ MPV แต่ Delica ยังสามารถลุยเส้นทางวิบากได้ดี ด้วยความสูงจากพื้นเกือบ 200 มิลลิเมตร พร้อมโหมดขับขี่แบบออฟโรดที่ช่วยปรับการทำงานของเครื่องยนต์ ระบบเบรกและระบบควบคุมการยึดเกาะให้เหมาะกับสภาพถนน ระบบกันสะเทือนใหม่ช่วยให้ขับนุ่มนวลขึ้น ลดแรงสะเทือนจากพื้นถนนการควบคุมพวงมาลัยทำได้ดีในทุกความเร็ว แม้ตัวรถจะสูงแต่ขับง่ายอย่างน่าประทับใจ รุ่นท็อปยังมาพร้อมฟีเจอร์หรูหรา เช่นเบาะหนังแท้พร้อมระบบทำความร้อนระบายอากาศ หลังคาซันรูฟพาโนรามา ระบบเสียง Rockford Fosgate แบบพรีเมียม ที่ชาร์จมือถือไร้สายและแม้แต่ช่องเก็บของที่มีตู้เย็นเล็กๆ ก็มีมาให้ด้วย สรุปแล้ว Mitsubishi Delica ปี 2026 คือรถ MPV ที่ครบเครื่อง ที่สุดคันหนึ่งในตลาดมันผสมผสานความอเนกประสงค์ความสบายความลุย และเทคโนโลยีล้ำๆไว้ในคันเดียวไม่ว่าคุณจะเป็นครอบครัวที่ชอบเดินทาง นักผจญภัยสายลุยหรือแค่มองหารถใช้งานอเนกประสงค์สักคัน Delica คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมรีวิวจากพวกเราที่ c a v i r a l HQ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณคิดยังไงกับ Mitsubishi Delica รุ่นใหม่ และถ้าให้เลือกคุณจะเลือกรุ่นไหน อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆจากเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า กับ c a v i r a l HQ ที่ที่รถทุกคันมีเรื่องราว